ครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SayDay TV นะคะวันนี้เนี่ย ผมมีอะไรมาสอนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ ปุ่มกดติดตามแบบ RUOK นะก็ท่านผู้ชมถ้าใครได้เล่น Free Fire แล้วดู RUOK ก็เวลาช่องของเขา ขึ้นแบบให้กดติดตามที่มันขึ้นมาแบบเหมือนของผมอะนะวันนี้ผมจะมาสอนทำนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะทำแบบง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่ทำในมือถือก็ทำได้นะ เนี่ย ทำแบบโง่ๆเลย นะครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคอันดับแรกนะผมจะทิ้งลิงก์ตัวไฟล์ต้นฉบับไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปโหลดได้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมีโปรแกรมตัดต่อนะจะใช้เป็น Adobe Premiere Pro หรือว่า Filmora ก็ได้นะครับ อันดับแรกท่านผู้ชมก็เปิดไฟล์แล้วก็เอาไว้ตัว ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากใต้คลิปผมนะเข้ามานะครับชื่อ นี่ก็จะเป็นไฟล์สดๆนะครับเป็นไฟล์แบบเป็นฉากเขียวนะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ว่างสำหรับใส่ไอ้โลโก้ช่องนะก็ผมก็จะ มาที่ช่องของผมนะครับ โอเคแล้วผมจะทำการแคปในส่วนของตัวโลโก้ช่องแล้วก็ผู้ติดตามมานะครับ ก็ท่านผู้ชมกดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับแล้วก็ตัว Shift แล้วก็ S นะครับมันจะขึ้นแบบนี้ก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ แคปในส่วนตรงที่เราอยากจะแคปนะครับเลื่อนแบบนี้เลย ชึบแล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับมันจะให้เราเซฟนะผมจะเซฟไปใน screenshot นะครับกดเซฟไปกากบาทได้เลย กลับมาที่โปรแกรมนะครับก็กด add เข้ามาเลยนะครับในส่วนของตัว screenshot แล้วก็ไฟล์เมื่อกี้นะ แล้วกดลากลงมาทับข้างบนนะครับมันจะเป็นสีดำนะสำหรับใครอยากให้เป็นสีขาวผมลืมดิ ผมว่าให้เป็นสีขาวสวยกว่านะเดี๋ยวผมขอแคปใหม่แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ YouTube ผมเป็นสีดำไงผมปรับทีม ชิปโอเค แล้วก็แคปใหม่ ประมาณนี้ กดเซฟครับผม ชึบ เปลี่ยนกลับเป็นสีดำแป๊บ ชึบโอเค กดเพิ่มเข้ามานี่นะครับก็ได้สีขาวมาแล้ว แล้วก็เรากด play นะครับเราลองดูว่าจังหวะที่ให้ไอตัวเนี่ย มันเลื่อนขึ้นมานะครับอยากให้มันให้แล้วก็ใส่โลโก้เราเนี่ยโลโก้ช่องเนี่ยให้มันมาตอนไหนนะครับเราก็จะกะจังหวะให้ดีนะสำหรับผมผมอยากให้มันขึ้นมาแบบนี้ ชึบ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากอันนี้ลงมาเลย ชึบกด double click แล้วก็ crop ลงมานะครับทำแบบง่ายๆเลย นะ ชึบ ลองกดดู นี่ ชึบพอจังหวะตรงนี้นะครับ ให้มันลงเนี่ยก็ crop เข้าไป ก็ crop เข้าไปอีกนะ ชึบ ลองดูใหม่ นี่มันก็จะหายไปพร้อมกันเลยนะ ลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันสวยไหมนะ ก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าแบบนี้คือแบบเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วไง ก็แค่ลากมา2อันเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการใส่โลโก้เข้าไปนะ ก็ถือว่าจัดว่าใช้ได้อยู่นะ ก็กด render ไปเลยนะครับ export แล้วก็ ตั้งเป็น 60 เฟรมนะครับ กด export ไป ชึบ เสร็จแล้ว มันจะมาอยู่ในตัวไฟล์ render เสร็จที่เก็บไว้ ลองกด play ดู เอาใหม่อีกรอบนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ ทำไฟล์ปุ่มกดติดตามแบบ RUOK ฉบับแบบบ้านๆแบบง่ายๆเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ